สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็จะมาทานกุ้งเทมปุระหรือเปล่า กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ ไม่ถึงขั้นเทมปุระเนาะกุ้งชุบแป้งทอดเนาะธรรมดา นี่หมดนี่ 50 บาทนะคะ beer benja ขีดละ 18 บาทเนาะ beer benja ซื้อมามันกุ้งตัวเล็กเนาะแล้วเบียร์ซื้อมาแช่ช่องฟิตไว้นานแล้วแล้วเบียร์ไม่ได้กินเนาะอยากตัวเล็กดีนักชุบแป้งทอดเลยเพื่อนๆวันนี้ก็จะกินกับข้าวเปล่าเนาะชุบแป้งทอดแล้ว beer benja จะราดอันนี้ด้วยนะ
เรื่องกิน ไว้ใจ
มากินผงมาล่าเนาะราดลงไปเลย ราดลงไปเลยนะคะท่าน จะแซ่บจะอร่อยจะสวงหรือเปล่าโอ้ยุงก็เยอะเนาะมืดแล้ว มาค่ะดูด้านบนกันว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเนาะ มืดหน่อยขออภัยนะคะ นี่ค่ะด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ มองผ่านกล้องเหมือนอมน้ำมันนะแต่จริงๆไม่อมนะ เพราะเบียร์แอบชิมไปแล้ว 2-3 ตัวเนาะหิว อดทนลนไม่ได้อดทนทนไม่ไหวนะคะเสียงเบาหน่อยก็ขออภัยค่ะนี่ค่ะกุ้ง ถ้าบางท่านอาจจะกินกับน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มอะไรนะแต่วันนี้เบียร์ปรุงรสไปกับการชุบแป้งทอดแล้วเนาะแล้วก็ โรยพริกหม่าล่าไปเนาะกินกับข้าวกินเล่นกินกับอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะกินเนาะไม่พูดมากละไปดีกว่าค่ะไปทานกัน มากันแบบหน้าสดๆกันเลยทีเดียวป้าค่ะไม่พูดมากแล้วกินเลยดีกว่าเนาะโอ้โหอันนี้ <laughs> รู้สึกว่าพริกจะหล่นลงไปเยอะเนาะ อร่อย ใครที่แพ้กุ้งอย่าง beer benja นะคะกินเสร็จแล้วอย่าลืมกินยาพารา <laughs> อร่อยเลิศ อารมณ์ประมาณเหมือนเรากิน มาล่าเนาะ ก็เรากินมาล่าอยู่เนี่ย วันนี้ไม่มีขากล้องนะ ขอตั้งพิงกำแพงไว้ ดูมุมสูงก็ได้ ไม่ถ่ายนาน ถ่ายแป๊บเดียว ข้าวสักหน่อย ซอสพริกก็มีนะ แต่เบียร์กินอย่างเงี้ยเบียร์ว่าอร่อยแล้ว กุ้งอยากตัวน้อยดีนัก กุ้งหวานของไทย แมวก็เยอะจริง เกาะเสื้อ แมวก็เยอะยุงก็แยะ เห็นไหม กล้องก็ไม่ซูม ร่วง ตัวใหญ่กว่ากุ้งฝอย <laughs> ก็เลยต้องชุบแป้งทอดเนาะ อร่อยยอด ตอนแรกเบียร์กะว่าจะเอามาตำ ส้มตำกุ้งสดเนาะ ตัวเล็กๆเงี้ยกินแบบสดๆจะอร่อยมากเพราะตอนที่เบียร์มาตัวจะใสมากเลยค่ะ แล้วเบียร์คิดว่าตัวเล็กๆอ่ะมันจะอร่อยดีนะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า <coughs> ทำงานเข้ากะเนาะเพลียไม่มีเวลา ออกกะมาก็คืออยากจะนอนพักผ่อนเนาะเพราะตาลืมไม่ขึ้นแล้ว
beer benja beer benja แซ่บเวอร์
หวานอยู่นะ
beer benja กินดี ไม่สนใจ beer benja เรื่องกินไว้ใจ
ใส่พริกไทยใส่เกลือเนาะแล้วก็คลุกเคล้าด้วยแป้งโกกิอยู่เหรอเบียร์ พริกมาล่าก็อร่อย หวานอ่ะ หวานมากเนื้อยังเด้งอยู่เลยนะ ซื้อมาตั้งนานแล้วแช่ช่องฟิตไว้เนาะ อร่อยเลิศค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ง่ายๆอร่อยด้วย ง่ายจริงๆวันนี้ยอมรับเลยว่าทำง่ายมากเพราะว่า สักคำ อร่อยจนหยุดไม่ได้ คลิปนี้เบียร์ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ beer benja ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ beer benja ก็ขอลาไปกับ กุ้งทอดนะคะกุ้งชุบแป้งทอดเนาะกุ้งตัวเล็กๆที่เราจะเอามาตำส้มตำแบบตัวใสๆแต่เผอิญเราแช่ช่องฟิตไว้นาน beer benja ก็เลยกินง่ายๆเนาะกินง่ายๆโตเร็วๆนะคะทุกท่านกุ้งชุบแป้งทอดเนาะ ไม่ได้กินบ่อยเนาะนานๆกินคงไม่เป็นอะไรต่อสุขภาพแน่นอนแต่ที่แน่ๆวันนี้เราได้ความอร่อยไปนะคะอย่าลืมนะคะใครที่แพ้กุ้ง กินกุ้งแล้วปวดหัวก็อย่าลืมกินยาพาราตามนะคะอย่ารอให้เป็นก่อนแล้วค่อยมากินยานะคะเรารู้ตัวเราดีว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้ beer benja ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ